ครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมโมดหยิบรถ MPV นะครับผมสุดหรูสุดพรีเมียมนะครับผมสำหรับเจ้าตัว TOYOTA ALPHARD อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดห้า SC Package เชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะครับผมช่วงนี้นะฮะ TOYOTA ALPHARD เข้ามารัวๆเลยนะครับแบรนด์ชั้นนำชั้นนำระดับประเทศนะครับผมแล้วก็ยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบสาม ตรงเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงนะฮะ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมส่วนราคานะครับตั้งขายเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะครับจะเป็นราคาพิเศษโปรโมชั่นสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นพามาชมภายในภายนอกกันก่อนนะครับมาเริ่มกันจากภายนอกด้านหน้านะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์สามดวง triple projector แบบนี้เลยคาดไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีตัวระบบเพิ่มแสงลดแสงอัตโนมัติ bi-beam ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคาดคิ้วกระจังหน้าโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะมีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานตัดคิ้วโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะตัวรถเป็นตัวสีดำเงาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบแปดนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางโตโยนะครับผมอ่ะดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับผมรถสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับรับมาจากมือเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมกระจกข้างนะสีเดียวกับตัวรถสีดำเงานะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่จับประตูมือจับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับเป็นตัวระบบ smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเบาะภายในครับเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังอ่าเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะฮะเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เบาะฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับผมปรับคู่หน้าไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับเบาะฝั่งคนขับสามารถปรับ Memory Set ได้ถึงสาม mem ด้วยกันแบบนี้นะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้นะฮะทั้งหมดสี่บานเลยนะครับผมแล้วก็กุญแจสองดอกนะฮะกุญแจครบนะครับคันนี้แล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมตรงราวกับบันไดนะครับผมมีโลโก้สัญลักษณ์คำว่า Alphard นะฮะมาพร้อมเป็นตัวไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะฮะเจ้าของเก่าตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับตรงกับบันไดพลาสติกนะฮะยังอยู่แบบนี้เลยนะฮะสภาพใหม่มากๆเทียบเท่าสภาพป้ายแดงได้เลยนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมด้านล่างหุ้มหนังสีดำเช่นเคยด้านอ่าด้านบนนะครับผมอ่าเป็นตัวคาดลายไม้สีดำนะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแบบนี้นะครับผม เซ็นเซอร์ต่างๆ keep lane นะเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนมีครบมีพร้อมนะครับผมแล้วก็ตัวระบบ Cruise Control นะครับผมมีมาให้เรียบร้อยนะฮะระบบเพิ่มแสงลดแสงนะ auto bi-beam นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวปุ่ม Engine Start ปุ่มปุ่ม Push Start แล้วก็เป็นตัวพวงมาลัยอุ่นนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยรับสายวางสายได้ในตัวพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ที่มดได้บอกไปนะครับเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะเพียง ส สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมย้ำว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับอ่าแล้วก็ ตัวกระจกมองด้านหลังนะครับผมเป็นแบบพาโนรามาแบบนี้นะครับดิจิตอลเลยนะครับแล้วก็ตัวซีลม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะออกแบบนี้นะครับจอ Android เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัว แอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวาแล้วก็มีเป็นตัวกรองแอร์ nanoe ให้เรียบร้อยนะครับผมระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะครับเบาะร้อนเบาะอุ่นนะครับผมมีให้เรียบร้อยครบคันแล้วนะครับผมไฟ ambient light ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับผมตัวนี้ด้านหลังเป็นตัวซันรูฟนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมจอกลางนะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะเบาะคู่หน้าตัวนี้นะฮะปรับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับเป็นตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผมสุดหรูหราสุด วี ไอ พี เลยนะครับผมเหมาะสำหรับรถครอบครัวก็ได้นะครับผมหรือว่ารถระดับผู้บริหารระดับสูงนั่นเองนะครับผม พีสุดพรีเมียมสุดหรูหราเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Alphard นะฮะคันนี้นะครับมดลืมบอกไปนะครับผมไม่ได้รวมตัวป้ายทะเบียนนะฮะคันนี้ไม่ได้รวมตัวป้ายทะเบียนนะครับผม อ่าเบาะนะครับผมก็มีทั้งหมดสามแถวแบบนี้นะฮะสามารถพับลงมานะครับบรรจุผู้โดยสารได้ขนาดไม่เกินเจ็ดที่นั่งนั่นเองหรือว่าท่านสามารถพับเบาะแถวสุดท้ายขึ้นไปนะครับผมเบาะแถวที่สามขึ้นไปเพื่อบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้เลยนะครับตัวสติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับผมโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดตัว L ตัว R อยู่ครบนะฮะหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันรอยถอดนะครับผมสำหรับท่านใดที่มองหาหรือสนใจอยู่นะครับผมคันนี้นะฮะมดจัดให้ในราคาพิเศษโปรโมชั่นเลยนะครับสำหรับ Most Best Car โดยตรงเลยนะครับผมเพียงแค่ราคา สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม อ่าคันนี้นะครับผมท่านใดที่สำหรับอ่าสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับเป็นเจ้าตัว Toyota Alphard แบบนี้นะครับผมอ่าไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมใหม่ๆกริบๆเลยสภาพเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนั่นเองนะครับผมซื้อเงินสดนะครับผมต่อรองเคส by เคสคุยราคาหน้างานได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมทักมาปรึกษารายละเอียดเอกสารหรือว่าอาชีพได้นะครับผมติดต่อโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ เก้า ศูนย์ครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์ครับสอง เจ็ด สาม เก้ายังไงโมจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางการติดต่อเอาไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวช่องทาง ไอ ดี ไลน์นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักสามารถไปติดตามกันได้นะครับผมมดอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันเลยนะสำหรับแฟนเพจ Facebook นะฮะอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวมดจะหยิบรถเข้ามาใหม่ๆนะครับผมให้ทุกท่านได้รับดูรับชมกันเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ